ดูด่วนดราม่าไม่จบ แข้งช้างศึกทีมชาติไทยตอบโต้คอมเมนต์แฟนบอลถึงขั้นเอ่ยถึงบุพการี อิชิอิรู้ซึ้งแล้วอาเซียนไม่ง่าย แถมเจอข่าวร้ายอีก แต่อย่าพึ่งท้อลุยต่อให้สุด เชื่อชิงแชมป์อาเซียนเรียก2ตัวเก๋ามาช่วยแน่ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกัน แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น 15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ยังคงอยู่ในควันหลงเรื่องราวดราม่าหลังจากที่ทีมชาติไทยของเรานะครับ โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวัง ในเกมที่พวกเขาเปิดสนามธรรมศาสตร์รังสิตเสมอทีมชาติสปป.ลาวไปด้วยสกอร์1-1 เป็นนัดที่รูปเกมไม่น่าประทับใจ และที่สำคัญสิ่งที่ทำให้แฟนบอลผิดหวังคือเรื่องของความเป็นนักสู้ หัวจิตหัวใจ passion ของนักเตะไทยในเกมนี้น้อยกว่าลาวอย่างเห็นได้ชัดครับ นี่คือสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยเซ็งมาก และหวังว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เชื่อเถอะเมื่อวานนี้ที่เกิดมันเสมอด้วยรูปแบบที่เราดีกว่านี้ นักเตะโชว์ความกระหายมาให้เห็นเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม แต่เมื่อวานนี้ดูจากรูปเกมดูไปส่ายหัวไป รับไม่ได้จริงๆครับ ก็เป็นการบ้านที่อิชิอิแล้วก็นักเตะไทยต้องไปแก้ แล้วก็เมื่อวานนี้ต้องยอมรับนะครับ หลังจบเกมเสมอสปป.ลาวเนี่ยมีดราม่าเยอะ แฟนบอลก็โอ้โห โพสต์ในโซเชียลเดือด เพจช้างศึกเนี่ยเป็นหมื่นคอมเมนต์ครับคุณผู้ชม รวมๆแล้วนะ รวมไปถึงหลายๆที่ก็เป็นแสนคอมเมนต์ พร้อมกับตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเสมอสปป.ลาว และแน่นอนครับนักเตะหนึ่งคนที่โดนติติงโดนวิจารณ์อย่างหนักก็คือรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับ ปีกจากทูแบงคอกยูไนเต็ด รุ่งรัตน์เนี่ย ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยน่าประทับใจ ก็โดนแฟนบอลเข้าไปวิจารณ์ในโซเชียลแต่ปรากฏว่า รุ่งรัตน์นะครับเกิดอาการหัวร้อนนะครับ กลายเป็นไปตอบโต้แฟนบอลและตอบโต้แบบรุนแรงครับคุณผู้ชมตอบโต้คือถึงขั้นไปเอ่ยและไปด่าถึงบุพการีแฟนบอลที่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็น โหเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับคุณผู้ชมโอ้โห คือแค่ตอบโต้เนี่ย ก็โดนประมาณหนึ่งแล้วแต่นี่ถึงขั้นไปเอ่ยถึงบุพการีแฟนบอลอันนี้ผมรู้สึกว่าโห หนัก ก็เลยทำให้ข่าวตีออกไปรุ่งรัตน์โดนด่าหนักมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งรุ่งรัตน์นะครับออกมาเปิดเผยข้อความว่า หลังจากเม้นเสร็จก็รีบไปขอโทษที่อารมณ์ร้อนไป ผมว่ารุ่งรัตน์กับอายุ32ปีแล้วนะ อาจจะต้องมีการรับมือกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ไม่ควรจะตอบโต้ด้วยผลงาน คือตอบโต้ได้นะแบบเขามานี่แต่ผมไปเห็นคอมเมนต์เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้เชิงจะ ไปด่าถึงขั้นรุนแรงนะ แต่ถึงกับรุ่งรัตน์เนี่ยไปเอ่ยถึงบุพการีอันนี้ไม่ควร หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกกับนักฟุตบอลไทยนะครับไม่ดีเลยครับแบบนี้ อ่ะก็เรียนรู้กันไป เชื่อว่ารุ่งรัตน์คงจะรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหไม่ควรทำจริงเพราะ เล่นในนามนักเตะทีมชาติไทยครับคุณผู้ชม ก็หนักเลยเมื่อวานนี้หนักแต่ยังดีที่ขอโทษเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และแน่นอนครับเมื่อวานนี้นอกจากรุ่งรัตน์ก็มีพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยพูดดีมากนะครับกัปตันทีมชาติไทยก็เปิดใจก็บอกว่าขอโทษแทนแฟนบอลชาวไทยทุกคน ผลงานไม่ได้ออกมาเป็นไปตามที่คาดหวังซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากให้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้อย่างที่บอกไปว่าถ้ามองในแง่ผลการแข่งขันมันก็ไม่ดีจริงๆหลายคนอาจจะใหม่ด้วยกับทีมชาติไทย ถ้าจะบอกต้องใช้เวลามันก็อาจจะนิดนึง แต่มันก็อาจจะไม่ได้มีเวลามากนักเพราะทุกครั้งเวลามาทีมชาติไทยเวลารวมตัวมันน้อยกันอยู่แล้วไม่มีอะไรจะแก้ตัวนอกจากต้องกลับไปซ้อมช่วยเหลือกันและก็ยกระดับความสัมพันธ์ในทีมให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนเรื่องของการลุ้นแชมป์อาเซียนเนี่ยก็พูดชัดเจนนะครับว่าก็ ส่วนตัวก็มั่นใจว่าจะคว้าแชมป์หลังจากนี้จะกลับไปทำงานหนักนี่ครับอย่างที่บอกว่าสุดท้ายนะฟุตบอลก็ต้อง ใช้ผลงาน ในการที่จะสื่อออกไปจริงๆนะ ก็เชื่อว่าในเกมที่เจอกับสปป.ลาวเนี่ยแน่นอนครับผลการแข่งขันมันน่าผิดหวัง แต่ถ้ามองในแง่ดีอย่างน้อยอีชิก็ได้ตาสว่างได้รู้แล้วนะครับว่าการเจอกับทีมในอาเซียนไม่ง่ายเลย เพราะทุกทีมในอาเซียนเจอไทยเขาใส่เกินร้อยเขาอยากจะล้ม และการจะสร้างทีมชาติไทยสายเลือดใหม่เนี่ย โอ้โหมันต้องใช้เวลาอีกเยอะ ซึ่งเป็นการบ้านที่อีชิต้องไปปรับปรุงแก้ไขได้เห็นข้อผิดพลาดก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนผมมองว่ามันก็ไปปรับปรุงแก้ไขกันได้นะครับคุณผู้ชมแต่ ในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย ล่าสุดเนี่ยได้รับข่าวร้ายนะครับจะไม่มีเอเลียสดอลเลาะ เอเลียสดอลเลาะออกมาเปิดใจเขาบอกว่าเสียดายที่ทั้ง2เกมในฟีฟ่าเดย์รอบนี้ไม่ชนะเลยเสมอเลบานอนกับเสมอสปป.ลาว ที่สำคัญเราต้องพัฒนาและเรียนรู้ในการเจอคู่ต่อสู้ที่รับลึกใส่ เชื่อมั่นว่าในชิงแชมป์อาเซียนเราจะคว้าแชมป์ได้แต่เป็นเรื่องน่าเสียดายที่เขาไม่ได้มาเนื่องจากสโมสรไม่ปล่อยตัวเพราะลีกอินโดนีเซียไม่หยุดแข่งนะครับเพราะฉะนั้นในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยจะไม่มีเอเลียสดอเลาะแน่นอนแล้วนะครับคุณผู้ชมโหก็เป็นการบ้านของอิชิอินะ ว่าจะเอานักเตะคนไหนมาแทนที่ จริงอยู่ว่าการเสมอสปป.ลาวเนี่ยเซ็งแฟนบอลก็ตั้งคำถามอิชิก็โดนไปด้วยก็ต้องยอมรับนะว่าอิชิก็โดนเหมือนกันทั้งเรื่องของแท็กติกวิธีการแต่นักเตะก็ต้องโดนเหมือนกันกับเรื่องของ passion และความใจสู้ที่มันน้อยกว่าสปป.ลาวแต่ก็หวังว่าอิชิอิอย่าเพิ่งท้อนะขอให้เดินหน้าลุยต่อนะครับเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็ยังคง support เพราะผลงานช่วงที่ผ่านมาเขาก็ทำได้ดีนะครับแต่คราวนี้แหละมันจะเป็นการบ้านของอิชิอิว่า จะเดินหน้าต่อกับทีมชาติไทยไปในทิศทางไหนแต่ผมอยากให้อิชิอิยึดมั่นแล้วก็เดินหน้าต่อ สร้าง แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องสร้างกับ balance นักเตะตัวเก๋ามาช่วยกันด้วยเพราะผมก็แทบไม่เห็นทีมชาติไหนที่จะสร้างทีมสายเลือดใหม่โดยไม่มีนักเตะตัวเก๋ามาประคองแทบจะไม่มีครับคุณผู้ชม มีหมดญี่ปุ่นช่วงที่ผ่านมานากาโตโมะยังเล่นอยู่เลยใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าอิชิคงได้เห็นแหละก็รอดูนะครับชิงแชมป์อาเซียนโปรแกรมสำคัญเดี๋ยวจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับโปรแกรมชิงแชมป์อาเซียนช่วงเดือนธันวาคม เริ่มมาที่นัดแรกเนี่ย8ธันวาคมเจอกับติมอร์เลสเตเล่นที่ฮังเดสเตเดียมที่เวียดนามจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านที่ราชมังวันที่14ธันวาคมเจอกับมาเลเซีย แล้วก็ไปเยือนสิงคโปร์17ธันวาคมที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์แล้วก็ปิดท้ายเล่นในบ้านเจอกับกัมพูชาที่ราชมัง20ธันวาคม ซึ่งอันนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับโดยผมเชื่อเถอะว่าทีมชาติไทยในการไปลุยชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย อิชิอิคงจะหานักเตะ squad ที่ดีกว่านี้มาแน่นอนเพราะเขาพูดแล้วว่า ชุดนี้ยังสอบไม่ผ่านจริงๆถ้าเกิดอยากจะไปป้องกันแชมป์อาเซียนเพราะฉะนั้นจะมีการเรียกมาเสริมโดยเฉพาะบรรดาผู้เล่นเก่าๆผมเชื่อว่าคนแรกจะมาแน่นอน คือพี่ตังสารัชอยู่เย็น พี่ตังเวอร์ชั่นฟุตบอลเจลีกไปค้าแข้ง J2 กับเรโนฟายามากุจิ เขากระหายที่อยากจะลงสนามมากนะครับคุณผู้ชมผมพูดอยู่เสมอผมว่าพี่ตังช่วยได้ ทำให้แดนกลางทีมชาติไทยสมดุลมีความเก๋าคอยประคองมีความเป็นผู้นำ และให้ดูพี่ตังเวอร์ชั่นเจลีกผมอยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะแข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหนเพราะไปเจลีกทุกคนฝีเท้าพัฒนาหมด รอดูผมว่าอิชิเรียกพี่ตังมาแน่นอนเพราะ เขาไม่สามารถลงเล่นกับ BG ในช่วงโปรแกรมนัดตกค้างได้เขาจะเล่นได้อีกทีคือช่วงเลกที่2เพราะฉะนั้นสารัชอยู่เย็นจะเข้ามาช่วยได้เลย รอดูผมก็เห็นด้วยนะที่จะดึงพี่ตังมาสุดท้ายทีมชาติไทย squad เนี่ยมันต้องมีตัวเก๋าคอยดึงสติคอยประคองไม่ใช่แค่ทีมชาติไทยทุกชุดต้องมีแบบนี้หมดนะครับจริงๆเรื่องจริงครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งคน ผมคิดว่าคนนี้เขาพร้อมเพราะผมอะ ไปที่เกษตรมาไปเตะบอลมาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปเตะบอลกับผู้พี่โตโน่โค้ชใหม่สติชัยเผือก แล้วก็ได้เห็นฟอร์มของพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอน พี่ก๊อฟตอนนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับและปัญหาของทีมชาติไทยตอนนี้คือตำแหน่งศูนย์หน้าเราจะไม่สามารถใช้งานสุประชัยไม่สามารถใช้งานปรเมศได้ รวมไปถึงธีรศิลป์ ตอนนี้มีตัวเลือกแค่ธีรศักดิ์เผยพิมายที่โอ้โห ก็ยังคงฝากความหวังไม่ได้จริงๆ อีกหนึ่งคนคือที่ผมว่าช่วยได้คือพาทิก กุตาฟสันล่าสุดเพิ่งลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับนาราคับ ผมว่าช่วยได้แต่มันอาจจะไม่เพียงพอ มันต้องมีตัวเก่าสักคนผมเชื่อว่าพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนตอบโจทย์ช่วงนี้เขากลับมามั่นใจและเขาไม่ได้เล่นบอลแบบรอ tap in เขามีส่วนร่วมคอยลงมาเชื่อมหาช่องสภาพร่างกายดีมาก แต่ติดอย่างเดียวคือไทยลีก2อ่ะมันแข่งช่วงเดือนธันวาคมแต่ผมเชื่อเถอะลองไปคุยกับพี่โตโน่ประธานสโมสรเกษตรลองไปคุยกับพี่ใหม่สันติถ้าเกิดอยากได้พี่ก๊อฟจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็มีโอกาสปล่อยให้เพราะเกษตรเขาพร้อมสนับสนุนทีมชาติไทยอย่างเต็มที่นะเขาอุ่นเครื่องกับทั้งทีมชาติไทย U20 แล้วก็ชุด U23 ด้วย ผมว่าการได้พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนมาช่วยสอนน้องๆเนี่ย จะแข็งแกร่งมากขึ้น จะทำให้แดนหน้าของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ดูมีมิติมากขึ้นเพราะต้องยอมแล้วว่า เด็กตอนนี้ เขาต้องการประสบการณ์จากรุ่นพี่มาช่วยด้วย และยิ่งฟุตบอลอาเซียนที่ต้องใช้ประสบการณ์เนี่ยผมว่าต้องช่วยได้ผมว่าสองเก๋าคนนี้น่าจะมีโอกาสติดทีมในมุมมองของผมแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าใครบ้างผมว่าชิงแชมป์อาเซียนคราวนี้อิชิอิไม่ประมาทแล้ว มาดามแป้งคงคุยกับสโมสรแล้วคงได้เห็นสุประโชคมา สารัชอยู่เย็นพาทริกกุตาฟสัน เบนจามินเดวิดก็อาจจะได้เห็นด้วยโจนาธานเข็มดีก็พร้อมเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับนี่เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยในคลิปนี้ที่ต้องซุยมาอัปเดตกันโอ้โหเป็นเรื่องราวร้อนๆเรื่องราวดราม่าก็หวังว่าหลังจากนี้จะดีขึ้นนะสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ